มึงจะไปอยากได้เขากลับมาทำไมในเมื่อเขาไม่สนใจใยดีมึงอีกแล้ว เขาถีบหัวส่งมึงแล้วจ้าสติสติกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะของตัวเองเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไม่ต้องไปอยากได้มันกลับมาในเมื่อมันไม่ได้อยากได้มึงมันไม่ต้องการมึงมันขยะแขยงเกลียดชังต่อมึง มันสะอิดสะเอียนต่อมึงตั้งนานแล้วมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ตั้งสติกลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบันของมึงทำตัวเองให้มีคุณค่าอย่าทำตามทำให้ตัวเองดูตกต่ำการที่มึงไปง้องอนชาวบ้านทั้งที่เขาไม่ต้องการมึงแล้วมันดูต่ำมาก มันดูห่อเหี่ยวใจมากมันดูน่าสลดสังเวชมากทำไมมึงไม่เริ่มต้นใช้ชีวิตของตัวเองด้วยการมีสติสัมปชัญญะมีกำลังอกกำลังใจในการดันตัวเองถีบตัวเองขึ้นไปให้กลับมามีกำลังใจที่เข้มแข็งแข็งแรงโน่นไปหาผัวใหม่ไปหาเมียใหม่ไม่ใช่มานั่งจมปักอยู่กับที่เดิมในเมื่อเขาไม่ต้องการมึงเขาไม่เอามึงแล้วมึงจะอยากไปอยู่กับเขาทำไมมึงจะไปอยากอยู่กับคนที่เขาไม่อยากอยู่กับมึงทำไม มึงอยากจะอยู่กับคนที่เขาอึดอัดมึงทำไมมึงไม่อึดอัดเหรอ ฮะมึงจะอยากได้เขากลับมาทำไมในเมื่อเขาไม่ได้อยากได้มึงแล้ว หัดมีสติกันซะบ้างนะ อีประเภทที่บอกว่าอยากได้เขากลับมาแต่เขาไม่ได้แยแสมึงเลย แม้แต่หน้ามึงเนี่ยเขายังไม่อยากมองเลยเวลาเขาเลื่อนเจอ Facebook มึงเนี่ยเขาแทบจะบล็อกมึงทิ้งด้วยซ้ำแต่เขาเกรงใจมึงไม่กล้าบล็อก เพราะเดี๋ยวจะหาว่ามึงอ่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูว่าว่ามันเนี่ยรังเกียจมึง เขาเห็นหน้ามึงผ่านออนไลน์ TikTok Facebook YouTube เขาแค่จะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง เพราะก็ตกใจหน้ามึงมึงก็ยังอาลัยอาวรณ์เขาอยู่อีกเหรอ พอได้แล้วไหมกูว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไหม เริ่มมีกำลังจิตกำลังใจในการมีสติสัมปชัญญะตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตของตัวเองใหม่ได้หรือยัง ในการจะตั้งหลักตั้งฐานในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองได้แล้วหรือยังในการจะมีสติปัญญาในการเดินเหินไปในใช้ในการใช้ชีวิตของตัวเองให้มีกำลังจิตกำลังใจให้มีคุณค่าในตัวเองได้แล้วหรือยัง เลิกสักทีนะ สักทีเถอะกูขอกูเห็นแล้วกูสังเวชมึงเหลือเกิน มึงไม่ทุกข์เหรอมึงไม่เหนื่อยเหรอกูถามแค่นี้วิ่งตามคนที่เขาไม่รักมึงเนี่ยไม่เหนื่อยเลยเหรอไหนกูถามพวกมึงสิวะเวลามึงวิ่งตามคนที่เขาไม่รักมึงเลยเนี่ยมึงไม่รู้สึกแบบ เวทนาตัวเองบ้างเหรอวะมึงไม่รู้สึกสลดสังเวชตัวเองเลยเหรอ ทำไมมึงไม่ตัดตัวเองออกวะ มึงจมอยู่ความทุกข์แล้วมึงก็มานั่งปลอบใจตัวเองมึงนั่งให้คนอื่นปลอบใจมึงว่าอะไร อ๋อไม่เป็นไรหรอกเราเห็นเขามีความรักกับคนอื่นเราก็มีความสุขอ๋อไม่เป็นไรหรอกแม้เขาจะไปมีคนใหม่แล้วเขาจะมีแฟนแล้วเราก็ยังแอบรักเขาแบบ อะไรนะรักแบบอะไรนะรักแบบหัวอะไรว่าห่างๆอย่างห่วงๆอะไรของพวกมึงกันอะ อะไรนะรักอย่างห่างๆอย่างห่วงๆอะไรน่ะ มึงทำทำไมกูไม่เข้าใจเพื่อ ปลอบใจตัวเองไม่เป็นไรเราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจแล้วตอแหลเดี๋ยวจะกระโถนตีปากมึงให้ อีพวกปากกับใจไม่ตรงกันเนี่ยนะ เออดัดจริตจริงๆโอ้ยเห็นเขามีความสุขแค่ได้อยู่ใกล้ๆเขาก็ดีใจแล้วมึงอยากได้เขาตัวสั่นแต่เขาไม่เอามึง ใช่หรือเปล่ามึงอยากได้เขาตัวสั่นถ้าเขาเอามึงเนี่ยมันกระโดดแล้ว มึงปีนตัวเขาแล้วกูจะบอกให้ พันแข้งพันขาเกาะแข้งเกาะขาเกาะหอยเกาะหามแล้วแต่เขาไม่เอามึง มึงก็เลยปลอบใจตัวเองไม่เป็นไรเห็นเขามีความสุขก็ดีใจแล้ว ไม่เป็นไร ขออะไรนะห่วงห่วงอย่างห่างห่างห่างอย่างห่วงห่วงก็พอแล้วขอให้มีโอกาสในการซื้อข้าวซื้อน้ำให้เขาเป็นกำลังใจพอแล้ว กระโถนนี่ตีปากเขาให้มันเป็นอะไรกัน แล้วกลับบ้านไปเป็นไงมานั่งร้องไห้ละลิกละลิกมานั่งเมอ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เป็นเราวะ ทำไมไม่เป็นเราทำไมเราไม่เป็นคนนั้น มึงอยู่ต่อหน้าเพื่อนมึงเนี่ยปากเก่งแล้วเกินไม่เป็นไรขอให้เขามีความสุขไม่เป็นไรเขามีแฟนแล้วดีแล้วมากเลยกลับบ้านนั่งหงอยทำไมไม่เป็นเราทำไมไม่เป็นกูทำไมกูดีกว่าอีนั่นไม่ได้ทำไมอีนั่นมันดีกว่ากูตรงไหน อีนั่นมันเป็นใครทำไมมันดีกว่ากูกูดีกว่ามันตั้งเยอะตั้งแยะกูดีกว่ากูสวยกว่ากูเก่งกว่ากูล้านกว่าตั้งเยอะ ทำไมมันไม่เอากูวะทำไมทำไมเอาแหละเริ่มละล่ำละลักเริ่มปัญญาอ่อนเริ่มเพ้อเจ้อ ไหลไปไหลมากูไม่มีคุณค่าเลย ทำไมไม่มีคุณค่าในสายตาเขาเลยเอาล่ะเริ่มเริ่ม เริ่มปัญญาอ่อนเริ่มมโนเพ้อพบนั่นน่ะมึงจมอยู่ในอะไรอยู่อ่ะมึงไม่เห็นเลยเหรอมึงจมอยู่ในมูดในคูดในกิเลสตัณหาในสันดาน ที่มึงเนี่ยเดินออกจากความทุกข์เหล่านั้นไม่ได้เพื่ออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจ ทำทำไมอ่ะมึงไม่รู้สึกสลดสังเวชตัวเองเลยเหรอ จิกกระบาลตัวเองนะลากตัวเอง ไปเปิดน้ำล้างหน้าล้างตาปลุกตัวเองลุกขึ้นมาใหม่ แล้วไปส่องกระจกดูสภาพตัวเอง ว่าเวลามึงเปียกปอนด้วยความทุกข์เนี่ย มึงโชกชุ่มไปด้วยความเศร้าหมองเนี่ยสภาพมึงเป็นยังไง อีหมาหมาบ้านกูอีหมีเนี่ยนะเห็นสภาพมึงเวลามึงเจอภาวะปัญหาแบบนี้นะ อีหมีหอนกูบอกให้ไม่ใช่มึงหอนนะอีหมีหอนก่อนเมื่ออีหมีหอนเพราะตกใจสภาพมึงที่มึงเนี่ยสลดสังเวชทุกข์ร้อนจะเป็นจะตายกับการอกหักอีหมีหอนเลยเห็นหน้ามึง อีหมีหอนก่อนหมาหมาหอนเพราะตกใจความโทรมของมึงจากการอกหักร้องไห้น้ำตาไหลผิดหวัง ส่วนมึงเนี่ยหอนหอนเพราะเขาไม่รักมึง หอนเหมือนกันแต่หอนคนละอาการ หมากูหอนเพราะตกใจหน้ามึงมึงหอนเพราะเขาไม่รักมึง หอนเหมือนกันแต่ความรู้สึกต่างกันมาก สติสติกลับมาตั้งหลักตั้งฐานกูได้แล้วกูแนะนำมีพวกอกหักทั้งหลายนะยืนขึ้นมาใหม่ได้แล้ว มึงเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนมานานแล้ว ตื่นตัวตื่นตัวนิดนึง เอาตัวเองขึ้นมาหน่อย มึงจะไปจมอะไรกันนักหนา สติไม่มีปัญญาไม่มี วันนี้กูเห็นคนถามกูเรื่องอกหักมาหลายรอบมากกูไม่พูดไม่ได้กูต้องพูดหน่อย กูขอซัดสักทีนึงเถอะ แล้วกูก็หิวน้ำมากเลยกูก็แดกน้ำไม่ได้น้ำแฟบเนี่ย คนคดโกงทุจริตในหน้าที่จนร่ำรวยอยู่ดีมีสุขเวรกรรมจะตามทันไหมเห็นหลายคนรวย ลูกหลานไม่มีใครทำอะไรเลยจนทำให้ คนทำดีท้อแท้ไปเลยมึงแน่ใจนะมึงดี มึงกำลังพูดถึงตัวมึงเองใช่ไหมว่ามึงเป็นคนท้อแท้จังเลยโอ้ยฉันเป็นคนดีฉันท้อแท้ใจจังเลย เห็นคนทำเลวทำชั่วได้ดีจังเลยแต่ฉันทำดีทำไมฉันไม่เห็นได้ดีอะไรเลยทำไมฉันไม่เห็นประสบความสำเร็จอะไรเลยโอ้ยน่าท้อใจจังเลย ฉันไม่อยากเป็นคนดีอีกแล้วเพราะเป็นคนดีไปก็ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นได้ดีอะไรแต่คนทำชั่วทำเลวโกงกินบ้านเมืองเห็นดีเอาดีเอา มึงไม่มีความสามารถ มึงไม่ฉลาดเหมือนเขา คนดี รวยเยอะแยะมึงไม่เอามาพูด มึงเอากับเอากับกับเอาคนชั่ว ที่รวยๆมาพูด คนดีทำงานซื่อสัตย์สุจริตแล้วได้ดีมีถมไป แต่มึงกลับยกตัวเองว่ามึงเป็นคนดี ทำดีแล้วไม่ได้ดี ทั้งทั้งที่มึง ไม่ได้มีความสามารถอะไรในชีวิตมึงเลย ที่จะทำให้ตัวมึงเองประสบความสำเร็จมีเงินมีทองได้อย่างเขา มึงคิดว่าการเป็นคนดีทำให้มึงรวยเหรอมึงคิดใหม่นะ ถ้ามึงคิดว่าการเป็นคนดีทำให้มึงรวยมึงโง่ มึงไม่ได้มีความฉลาดในการใช้ชีวิตบนโลกนี้เลย มึงเกิดมายังไงที่คิดว่าคนดีคือคนรวย คนดีมีเยอะแยะไปที่ไม่รวยแต่เขาไม่มีความสามารถในการพัฒนาให้ตัวเองรวยแต่เขาเป็นคนดี คนชั่วคนเลวมันมีความฉลาดในตัวมัน ไม่เกี่ยวกับว่ามันชั่วหรือมันเลวแต่มันเก่งมันฉลาด มันจึงสามารถพัฒนาตัวเองให้ร่ำรวยเงินทองได้ มึงอย่าคิดว่าคนรวยทุกคนชั่วแล้วคนดีทุกคนจน มึงกำลังเข้าข้างตัวเอง มึงกำลังเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน ว่ามึงเนี่ยดีแต่คนอื่นชั่วหมดมึงดีคนเดียว มึงเลยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าทำดีแทบตาย ไม่เห็นได้ดีเลยมึงจะได้ดีหรือไม่ได้ดีอยู่ที่อะไรอยู่ที่การกระทำของตัวมึงเองไม่ได้เกี่ยวกับความเลวความชั่ว ไม่ได้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมเกี่ยวกับการกระทำของมึงเองความรู้ความสามารถของมึงเองเป็นตัวนำพาไปซึ่งความประสบความสำเร็จในชีวิตมึง คำถามคือวันนี้มึงมีความสำเร็จในชีวิตมึงหรือเปล่า มึงมีความรู้ความสามารถเพียงพอหรือเปล่ามึงอ้างแต่ว่ามึงเป็นคนดีแต่มึงโง่ มึงจะเอาอะไรมาประสบความสำเร็จในชีวิตมึงได้ แต่บางคนมันทำความเลวความชั่วมาตลอดชีวิตแต่มันฉลาดกว่ามึงมันเลยรวยได้ มันไม่เกี่ยวกับดีกับเลวมันเกี่ยวกับมึงโง่หรือฉลาด มันเกี่ยวกับมึงมีความสามารถหรือไร้ความสามารถ นี่ต่างหากคือตัวสำคัญ มึงอย่ามาเอาข้ออ้างว่าคนดีเนี่ยไม่อยากทำดีแล้วเพราะคนเลวเนี่ยขึ้นไปนั่งครองบัลลังก์ ไปนั่งเป็นผู้มีอำนาจโกงกินประเทศชาติบ้านเมืองสารพัดแต่ขึ้นไปบริหารจัดการประเทศได้เจริญเอาเจริญเอา มึงนั่นแหละตัวดี มึงก็เลวก็ชั่วไม่ต่างจากมัน แต่เพราะมึงเลวมึงชั่วแต่มึงไม่มีความสามารถในการทำให้ตัวเองรวยได้มึงก็เลยโทษคนอื่น ว่าคนอื่นเนี่ยเลวชั่วและได้ดี แต่มึงเป็นคนดีเลยได้ดีแบบเขาไม่ได้มึงคิดเอง จากความโง่ของมึงเองนั่นแหละสมควรแล้วที่มึงไม่รวย สมควรแล้วที่มึงตกต่ำตามฐานะหน้าที่ของมึงเพราะมึงมันไร้ความสามารถ กูพูดกูไม่ได้ด่ามึงนะกูกำลังสอนมึงให้มึงมองให้มึงเห็นตามความเป็นจริง คนที่ตั้งคำถามแบบนี้เพราะอะไรเพราะมึงชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนดี กูจะไม่ด่ายาวยืดขนาดนี้ถ้ามึงไม่พูดว่ามึงท้อแท้ไม่อยากทำความดีอีกแล้ว หรือคนดีไม่มีใครอยากท้อแท้คนดีทุกวันนี้ท้อแท้หมดแล้วไม่มีใครอยากทำดีอีกแล้วเพราะทำดีแล้วไม่ได้ดีได้ดีของมึงคืออะไรรวยเหรอ ถ้ามึงบอกว่าได้ดีของมึงคือรวยทำไมมึงไม่ไปสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองรวย ทำไมมึงไม่ไปทำให้รวยล่ะ มึงคิดว่าการทำดีคือการรักษาศีลห้าการเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันการใส่บาตรหน้าบ้านทุกวันเรียกว่าคนดีกูจะกระโถนตีกระบาลมึงนะถ้ามึงคิดว่าแค่นั้นเรียกว่าคนดี